สวัสดีค่ะ วันนี้รายการ Checkin ถิ่นสยามดิมพาคุณผู้ชมมาที่ย่านคลองด่านค่ะ ซึ่งทั้งสองฝั่งคลองเนี่ยก็เต็มไปด้วยวัดสำคัญสำคัญมากมายเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่วัดราชโอรสกันก่อนเลยค่ะ
วัดราชโอรสารามราชวรวิหารเป็นวัดเก่าแก่ เดิมชื่อวัดจอมทอง เป็นวัดที่มีมาก่อนการสร้างกรุงเทพ คราวราชการทัพในรัชกาลที่2พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ยกทัพไปสกัดพม่าที่เมืองกาญทรงเบิกโขลนทวารที่หน้าวัดจอมทอง เมื่อสำเร็จราชการทัพโดยสวัสดิภาพ จึงสร้างวัดจอมทอง และทูลถวายเป็นพระอารามหลวง ศิลปกรรมภายในวัดเป็นแบบไทยจีนตามพระราชนิยมในรัชกาลที่3 หน้าบันก่อทึบประดับลวดลายแบบจีน พระอุโบสถเป็นสถาปัตยกรรมแบบจีนที่ผสมกับงานช่างไทย หรือที่เรียกว่าวัดนอกอย่าง ด้านหน้าประตูทางเข้าพระอุโบสถมีทวารบาล ตุ๊กตาเคลือบสีแบบอุปรากรจีนเฝ้าอยู่ บานประตูพระอุโบสถเป็นลายมังกรด้านเมฆประดับมุก ภายในเขียนจิตรกรรมลวดลายมงคลที่สวยงาม พระประธานคือพุทธอนันตคุณอดุลยานบพิตรหล่อจากสำริดปางสมาธิ ฐานบรรจุพระราชสรีรังคารของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว นอกจากนี้ระเบียงด้านตะวันออกยังมีจารึกตำรายาโบราณในสมัยรัตนโกสินทร์อีกด้วย
ความน่าสนใจของวัดในย่านคลองด่านยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ แต่ครั้งหน้าดิมจะพาคุณผู้ชมไป Checkin ที่วัดไหนต้องติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณกสทช.